ตัวคุณคือหมอที่เก่งที่สุด และไม่มีสิ่งอื่นใดที่จะดีไปกว่าการที่คุณหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็นำพาให้ตัวคุณผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ สิ่งที่จะทำได้ ก็คือการเปลี่ยนตัวเอง เพราะการที่คุณเจ็บป่วยในวันนี้ ก็คือพฤติกรรม ทั้งร่างกายและจิตใจที่คุณใช้มาอย่างหนัก จนคุณมาป่วยในวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากการที่คุณจะหายจากสิ่งนี้ก็คือ เปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนวิธีและการกระทำของคุณที่ผ่านมา เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่ต้องไปซ้ำรอยเดิม ไม่ต้องกลับไปป่วยเหมือนเดิม ร่างกายของมนุษย์ก็เช่นกันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ก็แนะนำให้ดูแลซะตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ อย่ารอให้อาการตรงนั้นมันพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นที่แก้ไขได้ยาก ปกติมนุษย์เรานะคะ มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยกันทุกคนแหละค่ะ ในทุกช่วงอายุ ดังนั้นค่ะเมื่อป่วย บางครั้งจำเป็นก็ต้องพบแพทย์ พบหมอ เพื่อที่จะได้ดูแลสุขภาพกันแต่เนิ่นๆ อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนคนนี้ป่วยณปัจจุบันนี้ มันจะไม่ใช่อาการที่เห็นต่อหน้า คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มันเป็นผล จากสาเหตุนั้น ดังนั้นต้องตามไปแก้ที่ต้นเหตุ อาการเจ็บไข้ได้ป่วย จึงจะสามารถหายได้ อย่างยั่งยืน เมื่อพบสาเหตุแล้ว ก็มาถึงคราวที่จะต้องเลือกยาล่ะค่ะ ก็จะต้องเลือกยาที่เหมาะกับ ต้นเหตุนั้น เพื่อที่จะจัดการต้นเหตุนั้นให้ได้ ยาที่จะเลือกใช้นะคะ ก็จะมีหลายอย่าง มันจะไม่ใช่ว่าเหมือนยาเคมีแผนปัจจุบันนะคะ ที่ปวดหัวแล้วกินยาแก้ปวดหัวแล้วหาย เพราะในหนึ่งโรคไม่ได้แปลว่ามีอาการเดียว แต่มันจะมีอาการอื่นๆที่ประกอบกันมา เขาเรียกว่าเป็นอาการร่วมของโรคนั้นๆด้วย ดังนั้นการที่เราจะกินยาให้ถูกต้องให้หาย ยาที่จัดก็จะมีทั้งเป็นตัวยาหลัก ตัวยาช่วย แล้วก็ตัวยาประกอบ ตัวยาหลักก็คือเป็นตัวยาที่จะเข้าไปแก้โรคที่ผู้ไข้กำลังเป็นอยู่ ส่วนตัวยาช่วยก็คือเป็นตัวยาที่จะเข้าไปช่วยเสริมฤทธิ์ทำให้ยานั้น วิ่งตรงไปยังอวัยวะเป้าหมายแล้วไปแก้อาการไข้นั้นได้ นอกจากนั้นยังป้องกันอาการที่จะตามมา ก็จะมีเรื่องของยาประกอบ และก็จะมียาแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอันนั้นก็จะช่วยให้ทานยาได้ง่ายขึ้น หลังจากที่ทานยาไปแล้วค่ะ สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องมีการประเมินผลเป็นระยะ ว่ายาที่กินลงไปนั้นน่ะ มันสามารถเข้าไปทำงานได้จริงตามวัตถุประสงค์หรือไม่ หรือมีเงื่อนไขอะไรไหมที่ทำให้ยาที่กินลงไปนั้นไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น กินมากไป กินน้อยไป ลืมกินยา หรือไปกินอะไรอย่างอื่นที่นอกเหนือจากที่ควรจะกินหรือไม่ ที่สำคัญนอกจากยาแล้วนะคะ ก็คืออาหารแสลงค่ะ สมมติว่าเป็นกรดไหลย้อนนี่แหละค่ะ ถ้าคุณจะหวังพึ่งเพียงแค่กินยาแล้วจะหายจากกรดไหลย้อนดิฉันบอกได้เลยว่าโอกาสคงไม่ง่าย แต่ถ้าคุณกินยาดีสามารถดูแลได้อย่างถูกต้องครบถ้วนตามทุกอาการที่เขาไปกระทบกับอวัยวะนั้นๆแล้วนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารแสลงด้วย ตรงนั้นจะเป็นตัวที่จะช่วยผสานกันทำให้อาการของคุณหายได้เร็วขึ้น ที่สำคัญค่ะคนไข้ต้องทราบนะคะว่า อาการกรดไหลย้อนเป็นอาการที่สามารถหายได้และก็เป็นอาการที่ไม่ได้มาจากการติดเชื้อ หนึ่งในสาเหตุของการเจ็บป่วยก็คือจิต หลายคนที่มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือแม้แต่คนที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะ สิ่งที่จะตามมาคือความเครียด เครียดว่าไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ เพราะบางคนเนี่ยค่ะเป็นมา5ปีเป็นมา10ปี ก็บอกว่าเป็นหายหายก็เลยมีความรู้สึกวิตกกังวลว่าด้วยอาการที่เป็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ต่อไปจะทำยังไง แล้วยิ่งใครบางคนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะแล้วป่วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าออกไปทำงานไม่ได้เสียการงานไม่สามารถที่จะ มีเรี่ยวแรงพอที่จะไปทำงานได้ ดังนั้นค่ะ ความผ่อนคลายนะคะจิตใจอันนี้เป็นเรื่องสำคัญกายกับจิตเป็นของคู่กันค่ะถ้าวันนี้คุณป่วยกาย จิตต้องไม่ป่วย ดังนั้นเมื่อจิตจะไม่ป่วยคุณต้องรู้ว่าคุณควรจะดูแลจิตอย่างไร แน่นอนค่ะเบื้องต้นคุณต้องรู้ก่อนว่าโรคนี้เป็นยังไงจะหายไหมทำยังไงถึงจะหายเมื่อคุณพบแล้วว่าทำยังไงถึงจะหายแล้วคุณก็ต้องวางใจ ให้ผู้ที่คุณไปปรึกษาด้วยให้เขาดูแลคุณ หรือให้เขาได้ดูแลว่าควรจะทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นแล้วคุณก็ต้องมาดูแลจิตของตัวเอง สิ่งที่จะทำได้ก็คือผ่อนคลาย วางใจ สวดมนต์นั่งสมาธิบ้าง สัก10นาทีสัก15นาที คุณจะประหลาดใจนะคะว่าช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ค่ะมันช่วยให้คุณไม่เครียดวิตกกังวลในช่วงเวลาสั้นๆ อาการของคุณจะดีขึ้นโดยเร็ว เมื่อคุณมีความหวัง และคุณรู้ทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมายหรือหนทางหรือประตูออกที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ขอให้คุณวางใจไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องสนใจคำพูดของหลายคนที่อาจจะพูดใส่หูคุณว่าไปเป็นอะไรเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นไตหรือเปล่าเป็นหัวใจไหมคือใครเขาบอกว่าเป็นอะไรคุณก็จะพลอยคิดตามเข้าไปอันนั้นคือไม่ใช่เพราะฉะนั้นคือทำใจให้สบายวางใจกับคนที่คุณปรึกษาอยู่คือก่อนที่คุณจะปรึกษาใครนั่นหมายความว่าคุณก็ตัดสินใจแล้วแหละว่าคุณยินดีที่จะรับฟังเหตุและผล และคำปรึกษาหรือสิ่งที่เขาให้คำปรึกษามาตรงนั้นเพื่อที่จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เมื่อคุณปฏิบัติตามแล้วมันจะสามารถพิสูจน์ผลกันได้ในระยะเวลาหนึ่งซึ่งไม่นานเกินไป แน่นอนค่ะมันจะเร็วกว่าตอนที่คุณป่วยซะอีกด้วยซ้ำไป นี่เป็นเพียงแค่ข้อคิดค่ะว่าถ้าคุณ ไปพบ หมอขอให้คุณได้วางใจนะคะว่าเขาจะหาเหตุก่อนหายาดังนั้นการที่บางครั้งจะต้องพูดคุยเพื่อที่จะบอกเล่า90ในเรื่องของอาการของคุณก่อนล่วงหน้าแล้วก็อาการปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้างเคยใช้ยาอะไรมาบ้างจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ มันจะไม่เหมือนกับการที่คุณเดินไปร้านขายยาไปซื้อยาได้ยากลับมาแล้วมาทานเอาเองมาเดาเอาเองว่ากินแล้วอาการเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรจะกินต่อหรือจะหยุดดี อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญนะคะ สุขภาพคุณ เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้ค่ะ และสิ่งเดียว ที่จะทำให้คุณหายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือแม้แต่กรดไหลย้อนในวันนี้ก็คือตัวคุณเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะและเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ